วันนี้ผมจะมาลองเอ่อ ZX6R นะฮะ ตัวปีใหม่นะ ปียี่สิบห้า นี่เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้ากันแล้วกัน นี่นะ ตัวปีใหม่เลย นี่ครับ ก็คือเป็นโฉมใหม่เลยนะครับ ตัวไฟหน้าปีใหม่แล้วครับจอแล้วก็จอใหม่ด้วย นี่ จอเขา ผมเปิดให้ดูกัน เห็นไหม เป็นจอใหม่เลยนะครับ ตัวปีใหม่เลยนะ อุ๊ย อะไร โอเค ประมาณนี้แล้วกัน รูปทรง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงไป ชุบ โอเค โอ้โห หลังจากไม่ได้ขับสปอร์ตนานนะฮะ รอบสูงสุดเขาหมื่นแปดเลยนะครับ ถ้าเห็นจอเห็นไหม มันจะมีโหมด power นะฮะ power ก็ ก็มิติตัวรถจะประมาณนี้นะครับ ถังเขาก็จะถามว่าใหญ่มากไหมก็ใหญ่อยู่นะฮะ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักตัวผมบอกเลยว่าเบานะฮะ สำหรับใครที่เคยขับ หรือว่าขับบิ๊กไบค์หรือรถคัดมาก่อนเนี่ยก็ขับได้สบายนะฮะ โอเค แต่หมอบหมอบจริงโอเคไปโอ้โห ดูพักเท้าเขาสิ สูงนะฮะโอ้โหโอ้หมอบมากเลยอะแต่รถเขาถามว่าน้ำหนักเขาเบาไหมสำหรับผมนะครับ เป็นรถที่เบานะ ถ้าเทียบกับพวกตัวพันที่ผมเคยไปลองก็ ก็ได้อยู่นะฮะแต่ผมไม่ได้ถามนะว่าตัวใหม่นี่เขามี Quick Shift หรือเปล่ามันมี Quick Shift ไหมอ่ะพี่
มีครับผม
มีใช่ไหมตัวนี้ โอเค
ใช่ครับตอนนี้มันเปิดอยู่นะพี่ มันเขียนว่า quick shifter เห็นไหมครับ
อ๋อ เค คิว เอส นี่ใช่ไหมพี่ โอเค
แล้วก็มีโหมด ถ้าพี่กดค้าง ถ้ารถจอดอยู่เฉยๆกดค้างเงี้ย มันจะเปลี่ยนโหมด
โหมดคือ power เหรอฮะ
อ่า มันจะมีโหมดไรเดอร์ โหมดสปอร์ต
อ๋อ
ครับ แล้วก็โหมดเลน นี่นี่ อันนี้โหมดเลน
อ๋อ กด กดข้างบนค้างอ๋อโอเค
ใช่ครับกดบนจากข้างล่าง ครับ อันนี้โหมด road แล้วกดอีกทีมันจะเป็นสปอร์ต
อ๋อ โอเคฮะ
ส่วนไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันจะปรับ full ได้ low ได้
อืม
แล้วก็ปรับให้แค่ control ได้ เราสามารถคุมแค่ control ได้
ก็คือปีนี้มี Quick Shift ตั้งแต่โรงงานเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอเค แล้วก็จะเป็นจอใหม่
ใช่ครับ เป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ
โอเคครับ
จอสีแล้ว
เปลี่ยนจากรุ่นเก่าเยอะไหมพี่ ตัวนี้
ถามว่าเยอะไหม เยอะพี่
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ได้ที่ผมได้ยินมาแรงม้ามันเพิ่มมาอีกหน่อยไง
อ๋อ แรงม้าเพิ่มขึ้นครับ
อัตราการเร่งดีกว่าเยอะ แต่รถรุ่นนี้เขาทำมาแรงอยู่แล้วอะพี่อาจจะเพิ่ม texture หน่อยหนึ่ง แต่ถ้าคนเคยขี่ตัวพันแล้วเขาจะเขาก็จะว่ามันช้า
<laughs> ครับ โอเค ตอนนี้ผมลองเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ ก็ ถามว่า แรงไหมสำหรับผมนะก็ โอ้โห แรง โห อาจจะไม่ได้ลองให้เยอะมากนะเพราะว่า เป็นถนนเส้นสั้นๆแค่นี้ โอ้โห เรื่องการพลิกรถนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เขาจะรู้สึกว่าพลิกง่ายกว่า zx สี่ นะ สำหรับตัวผมนะครับที่คิดว่าที่คิด แต่สิ่งที่รับแต่สิ่งที่รู้ได้เลยตอนนี้ก็คือ ร้อนขาสุดๆ โอ้โห ร้อนมาก ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่า อย่าง zx6r เนี่ยผมยังไม่เคยลองรีวิวนะแต่ว่า อ่าอย่างที่ถามพี่เขาเมื่อกี้นะครับเขาบอกพี่เขาบอกว่า ไอ้ตัวนี้ก็เปลี่ยนจากตัวเก่าไปเยอะเหมือนกันครับเช่นจอสีแล้วก็พวกโหมด traction แล้วก็เห็นเหมือนกับว่าแรงม้าเขาอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ มันมันคือตัวแข่งครับจะว่าง่ายๆก็คือเหมือนกับเขาทำไว้สำหรับแข่งเลยอะตัวนี้มีทั้ง Quick Shift มีทั้งโหมดมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ความแรงนี่ ถามว่าเหลือไหมสำหรับผมนะ ถ้าคนที่ไม่ซีเรียสมากขับออกต่างขับออกทริปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ากำลังเขาเหลือเยอะเหลือเยอะมากครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่พอมือผมก็แนะนำเป็น ตัวพันจบๆแต่สำหรับผมนี่หกร้อยก็สุดยอดแล้วฮะ อาจจะไม่ได้ซัดให้ดูมากนะ โอ้โห โอเค โอ้โห แรงบิดสุดยอดอ่ะเมื่อกี้ น่าจะ ผมไม่ได้ถามนะไม่แน่ใจว่าเขามี quick down หรือเปล่าแต่ ผมน่าจะผมคิดว่าน่าจะมีแค่ ไอ้ quick shift ไอ้ขึ้นนะฮะ โห อัตราเร่งเขาใช้ได้เลยฮะ อันนี้ผมลองเป็นโหมดสปอร์ตเลยนะครับไม่ได้ปรับเป็นโหมด road โหมด rain อะไรเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าเท่าที่ถามดูนะครับโหมดโหมดของเขาจะสามารถปรับได้ตอนรถหยุดนิ่งนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ก็นะฮะ สำหรับโหมดสปอร์ตนะผมว่า เขา โอ้โหทำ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 ได้ดีทำได้ดี ผมไม่รู้ว่ามาเพิ่มมากี่ตัวแต่ว่าอัตรากำลังนี่แบบสุดยอด
จริงหนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่มีกำลังเลยเกียร์สามมา
ใช่กูบอกแล้วรอบต้นไม่มีเลย
ไม่เกียร์สามมาแบบมันถึงได้เลยอ่ะ
โคตรร้อนขาตอนนี้ ประมาณนี้ แล้วกันสำหรับเจ้า zx6 นะไม่ได้ลองให้กดเยอะอะไรมากนะ อัตราเร่งดีมากเลยผมชอบมากเลย โหร้อนขาสุดนะฮะมิติรถประมาณนี้ถามว่าใครอยากจะหันขับมาขับสปอร์ต คาร์ด ผมคิดว่าน่าจะไม่สูงมากนะ ถ้าเทียบกับตัวหกห้าศูนย์นะเอ่อถ้าถ้าให้เทียบกับตัวหกห้าศูนย์เนี่ยผมว่าตัวนี้ยังไงก็กินขาดนะครับเรื่องความแรงเรื่องแรงบิดอะไรอย่างเงี้ย แถมยังได้ quickshift ด้วยแล้วก็ทรงสปอร์ตกว่าตัวหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์จะยังคงเป็นแบบว่า กึ่งๆหลังตรงๆหน่อยแต่ตัวนี้ได้เป็นหมอบเลยนะ สุดมาก น้ำหนักเบาด้วยนะ เผลอๆน่าจะใกล้เคียงกับหกห้าศูนย์นะฮะ น้ำหนักเรื่องพวกนี้ โอ้ มันพลิกเลี้ยวง่ายเลยนะ โอ้แต่ขาไหม้จริง ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนได้ขับ zx6 นะฮะคุณจะรู้สึกเลยว่า ยังไงต้นขาตรงนี้ก็ไหม้แน่ๆช่วงช่วงบริเวณขาตรงเนี้ยฮะไหม้ยังไงก็ไหม้เลย เพราะว่าจากความร้อนของเครื่องนะเขาจะพัดเข้ามาแล้วก็ตรงโดนลงขาเลยเต็มๆเลย โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า zx6r ปีล่าสุดเนี่ยฮะ โฉมใหม่เลยนะจอสี มีโมมีโหมดให้ปรับ Quick Shifter อะไรพวกนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นครับ สำหรับผมถูกใจไหมก็ สุดยอดนะชอบชอบชอบ โอ้ ถูกใจดิ โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้า zx6r โอ้โห ถามว่าสุดไหม สุดนะ แต่ว่า ร้อนขา หมายถึงร้อนขาเนี่ย เนี่ยฮะช่วงช่วงช่วงขาเขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วความร้อนเขาจะพัดตรงนี้เลย เต็มเต็ม สวยนะ เห็นไหมเห็นจอไหม บอก บอกโหมดนะฮะ Quick Shifter รอบน้ำมันอะไรพวกนี้บอกครบดี โอเค สำหรับวันนี้สำหรับเจ้า zx6r โคตรร้อนอะ ไป